สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พอดีว่าคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมสอนลงเปลี่ยนรูปเมาส์เนี่ย พอดีว่ามีปัญหาขัดข้องทางไมค์นิดหน่อยนะครับ เสียงเลยไม่ค่อยได้ยิน ก็มีเพื่อนบอกว่า เอ้ย ทำคลิปใหม่ได้ไหม ไม่ค่อยเข้าใจกับเสียงนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปใหม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปเมาส์นะของผมเป็นรูปซุปเปอร์แมนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปสอนกันนะครับ ก่อนอื่นเปิดมาหน้านี้ครับ พิมพ์เข้าไปว่า CUS เนี่ยของผมขึ้นไปแล้วเนี่ย พิมพ์อย่างนี้นะครับ พิมพ์อย่างนี้ไปเลยนะ พิมพ์อย่างนี้นะ เข้าไป อันแรกเลยนะครับ เข้าไปเลย เนี่ยครับ มันก็จะมีรูปให้โหลดมากมายครับ เนี่ย กดลงมานี่คือจะเป็นหน้ารวมนะครับ มันก็จะมีหลายหน้าให้เลือกเลย แต่คือถ้าเกิดเราอยากเลือกเป็นหน้าเป็นหน้าไปก็นี่ครับ จะมีหมด นะฮะ ของผมเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป รูปซูเปอร์แมนอะไรพวกนี้นะ เนี่ยมีหมดนะครับ ยักษ์เขียวอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับ มีไอรอนแมนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไอรอนแมนให้ทุกคนดูนะครับ คลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บ คลิกตรงนี้เลย มันก็จะมีรูปโชว์นะครับสำหรับว่าพอเราโหลดมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด เราโหลดเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ทำการแบบให้ไฟล์ที่เราโหลดมามันหาง่ายๆครับ สำหรับผมผมก็อยู่ไหนละ copy นะครับ เอามาวางที่เราจะวางครับผมวางรวมด้วยกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ เปิดโปรแกรมง่ายๆนะครับ มันไม่ต้องเรื่องมากเลยครับ เปิดตรงที่คุณเปลี่ยนรูปภาพหน้าจอนะครับ แล้วคลิกเข้าไปอันที่3นะครับ เมาส์อะไรเนี่ยนะครับ เข้าไป มันก็จะมีเรื่องครับว่าคุณจะใส่รูปไหน สมมติผมจะใส่รูปนี้กัน คลิกเข้าไปรัวๆเลย ก็ไปหาที่คุณเก็บไว้ไหนอ่ะ คุณเก็บไว้ไหนก็ไปหาที่ตรงนั้นแหละ ผมเก็บไว้ในโปรแกรม เข้าไปเลย ก็ดูรูปนะครับ เนี่ยจะเป็นรูปให้ ก็คลิก ก็โอเค นี่ครับ เป็นแรกไหมนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นะครับ วิธีง่ายๆเลย โอเค สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ สวัสดี